โอ้โหดูฮะต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากๆฮะนะ ต้นสูงมากๆเลย รวม เกือบ เกือบสามสิบเมตรอะนะ ในที่นานาเล็กนะ ของ พี่สาวนะของพี่สาวนาเล็ก ต้นนี้ชื่อว่า ต้นเปือยนะ <laughs> หลายคนโหต้นเปือยไม่รู้จักอะนะ แต่ถ้าบอกว่าตะแบกรู้จักไหมนี่ตะแบกป่าตะแบกนานี่แหละฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้ป่า นะในที่นาของพี่สาวของน้าเล็กนะ ต้นใหญ่ต้นสูงมากนะ เป็นไม้ป่าที่ ถ้าเราอยู่ตามโรงพยาบาลหรือตามสถานที่ราชการเราจะเห็นอยู่ดอกสีม่วงๆนะ นั่นก็คือต้นตะแบกฮะ แต่ตะแบกที่อยู่ใน สวนของโรงพยาบาลหรือสถานที่ราชการนะเป็นชนิดที่ มันมันไม่ใช่สายพันธุ์ป่านะ เป็นสายพันธุ์บ้านว่างั้นเถอะ นะต้นเล็กต้นไม่ใหญ่แต่นี่ฮะ นี่ต้นใหญ่มากๆเลยเนี่ยสูงร่วมเกือบสามสิบเมตรอะนะใครเคยเห็นบ้างนะ เดี๋ยวไปดูลำต้นว่ามันต่างจาก ตะแบก ที่เราเห็นกันที่ ตามสวนต่างๆหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูฮะ
ดูฮะ ต้น
เขาใหญ่มากๆเลย ดูเปลือกของเขาก็เหมือนเปลือกตะแบกทั่วไปนะ นี่ โอ้โห เนี่ยฮะมันก็จะแกะมันก็เป็นเปลือกแบบนี้แต่ว่าเปลือกเขาจะหนากว่า ดูฮะ ใบก็คล้ายๆนะแต่ว่า ใบค่อนข้างจะใหญ่กว่า ดูฮะนูน ลำต้นตรงเลยนะ โอ้ถือว่าเป็นไม้ใช้สอยได้เลยฮะนะ ทำบ้านทำเรือนได้นี่ฮะ แล้วจะเก็บเอาไว้ฮะนะเราคุยกันกับพี่สาวแล้วเก็บเอาไว้ ไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักกันนะต้นไม้ใหญ่ๆอายุน่าจะเกือบร้อยปีแล้วแหละพวกนี้ นี่ฮะ สวยงามฮะสวยงาม นี่ ดูใบเขาใกล้ๆนะนี่ ก็คล้ายๆกับใบตะแบกทั่วไปแต่ว่าดูเหมือนจะใหญ่กว่านะ นะ นี่แหละไม้ป่าฮะนะ ถือว่าหาดูกันได้ยาก วันนี้นะเล็กก็พามาดูมาชมกันนะ ต้นเปือยหรือว่าต้นตะแบกนะตะแบกป่าตะแบกนา อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ